กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขทรงเป็นนักรบเก่งกล้า ทรงพระปรีชาด้านพิชัยสงครามและศาสตราวุธ ทรงนำทัพได้ชัยชนะในศึกปากพิงสงครามเก้าทัพ เมื่อพุทธศักราช 2328 พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ภายหลังสงครามใหญ่ได้เพียง1 ปี ข่าวจากกองสอดแนมชายแดนด้านเมืองกาญจนบุรีก็มาถึง ว่าพระเจ้าประดุงทรงจัดเตรียมไพร่พลรบ สะสมเสบียงเครื่องอาวุธยุทธภัณฑ์ เพื่อทำศึกครั้งใหม่ หวังพิชิตกรุงเทพให้จงได้ ข่าวการศึก มิได้นำความหวั่นไหวมาสู่พระนคร เนื่องด้วยความพร้อมด้านการสะสมกำลัง การฝึกฝนทหารไพร่ราบพลเรือน การตระเตรียมศัสตราวุธกระทำอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดให้ทัพหน้า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ยกล่วงหน้าไปก่อน แล้วทรงนำทัพหลวงยกตามขึ้นไป พร้อมกับกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขโดยเสด็จด้วย พระมหาอุปราชพม่า ตั้งทัพที่แม่น้ำกษัตริย์ใกล้ด่านพระเจดีย์สามองค์ชายแดนไทย ให้นายทัพเมียนวุ่น กับเมียนเมวุ่น ยกเข้ามาตั้งค่ายใหญ่น้อยเรียงรายที่ท่าดินแดงและสามศพ ระหว่างค่ายทุก100 เส้น มีฉางเก็บเสบียงอาหาร มีกองร้อยทหารดูแลจนถึงค่ายสามศพ วางขวากหนามเขื่อนคูป้องกันแน่นหนา ทัพหน้าและทัพหลวง ยกขึ้นไปทางไซโยกอย่างรีบเร่งสกัดกั้นมิให้ทัพข้าศึกข้ามช่องเขาเข้าถึงลาดหญ้า เพื่อแย่งชิงสมรภูมิรบคราวสงครามเก้าทัพ การยกทัพทางเรือจากปากแพรก ต้องเผชิญกับเรี่ยวแก่งอันตรายไปจนถึงไซโยก จากนั้นโปรดให้ยกทัพทางบก ตั้งค่ายที่เมืองท่าขนุนใกล้ด่านพระเจดีย์สามองค์ เมื่อทัพหน้าทัพหลวงประจบกันแล้ว ทรงร่วมวางแผนการรบ ศึกษาและใช้แผนที่ กำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธี ทัพไทยทั้งหมดเข้าตีค่ายข้าศึกพร้อมกัน วังหน้าตีค่ายสามศพ วังหลวงเข้าตีค่ายท่าดินแดง รบกัน3 วันถึงวันศุกร์เดือน 4ขึ้น7 ค่ำเวลาบ่าย ค่ายถูกตีแตกหมด ทัพไทยไล่ล่า ทัพพระมหาอุปราชถอยหนีไปมิได้สู้ หรือรั้งรอทัพหลวง เท่ากับว่าการเตรียมการมานานนับแรมปี ล้มเหลวสูญเปล่าอย่างสิ้นเชิง เมื่อศึกท่าดินแดงเสร็จสิ้นลงด้วยชัยชนะ แม้ว่ายังต้องตั้งรอรับทัพข้าศึกอีกหลายปี แต่ถึงที่สุด ไม่มีกองทัพใดล่วงพรมแดนด้านตะวันตกได้อีกเลย ตั้งใจ จะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกัน ขอบขันธสีมา รักษาประชาชน และมนตรี